คุณผู้ชมคะช่วงนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันบ้างรัฐบาลมีการผลักดันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เรียนมวยไทยและชมการแข่งขันมวยสะท้อนให้เห็นถึงความชื่นชอบแล้วก็สนใจในกีฬามวยไทย Soft Power ที่ถูกผลักดันจากรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องซึ่งผู้ประกอบการก็เชื่อว่าหากรัฐบาลจริงจังก็จะส่งผลดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ ลีลาแม่ไม้มวยไทยที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านหมัดเข่าศอกของคริส นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีใจรักและชื่นชอบกีฬามวยไทย บ่งบอกถึงความชอบและต้องการให้มวยไทยช่วยเสริมความแข็งแรงของร่างกายนอกจากการเล่นเพื่อความสนุก
I'm learning Muay Thai because it's, first of all, it's an amazing martial art, and it is also one of the best ways, I think, to experience Thai culture and meet some amazing people from Thailand and from all over the world. It's also very good for your health and it's so much fun. It's much more than exercise. Of course, it's very good exercise for your health, but it is amazing for your concentration, for your coordination, and for just focusing on that moment, what you do in that moment. It's very healthy, yes.
ค่ายมวยบนเกาะช้างจังหวัดตราดกำลังได้รับความนิยมช่วงวันหยุดและวันธรรมดาจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมารวมตัวเพื่อฝึกทักษะมวยไทยและออกกำลังกาย ครูฝึกบอกว่าลีลาท่าทางเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งครับผม ครับ อาเซียนของเราก็นานๆก็จะมีมาทีศิลปะมวยไทยแล้วก็ลูก แม่ไม้มวยไทยที่เมืองไทยเราเขาไม่ค่อยใช้กันก็คือเป็นพวกจระเข้ฟาดหางพวกศอกกลับพวกอะไรนี่ฮะก็คือเป็นพวกท่ายากครับผมก็มีออกกำลังกายก็มีส่วนหนึ่งนะครับก็ มีเอาไปใช้จริงก็ส่วนหนึ่งครับก็คือ เป็นเคสไปครับผมคือของบ้านเขาก็คือส่วนมากจะเป็นคิกบ็อกซิ่งคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยก็จะแตกต่างกันครับ ก็คือเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรก็คือคิกบ็อกซิ่งคือเขาจะน้อยกว่า ถ้าเป็นมวยไทยของเราก็คือเทคนิคจะเยอะครับผม เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับผมจะได้ยกระดับมวยไทยของเรา ไประดับโลก ให้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกครับผมครับ เป็นผลดี เป็นวงกว้างครับเป็นวงกว้างเป็นผลดีหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ต่างชาติรู้จักเมืองไทยได้มากขึ้นครับครับผม
ไม่เพียงการเรียนมวยไทยแต่ช่วงเวลาที่จัดการแข่งขันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่า มวยไทยได้รับความสนใจในการร่วมชมจากชาวต่างชาติไม่น้อยไปกว่ากัน เจ้าของสนามมวยบนเกาะช้างเชื่อว่าหากรัฐบาลสนับสนุนอย่างจริงจัง จะเป็นผลดีต่อครูมวยและนักมวยที่มีความเชี่ยวชาญ
ถ้าพูดถึงมวยไทยตอนนี้เป็นศิลปะที่ ลูกค้าโดยนักท่องเที่ยวชื่นชอบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะการต่อยมวย นะ ที่ต่อย คือที่จริงกิจกรรมของเราที่ทำต่อยเนี่ย เรา พลิกแพลงจากรูปแบบมวยไทยขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือให้นักมวยใช้ศิลปะ ให้ครบนะฮะ ตัวนี้ นักท่องเที่ยวให้ความสำคัญมากนะฮะเพราะว่าคือเดิมทีเนี่ยเราจะดูมวยแบบ คนไทยจะดูแบบเอาแพ้แล้วเอาชนะแต่เราปรับรูปแบบก็คือให้นักมวยเนี่ยออกอาวุธให้ มีครบทุกรูปแบบ ผมมองนะครับถ้าเราผลักดันกัน
ขณะที่บอยหรือเพชรศรีนินเด็กหนุ่มชาวกัมพูชาวัย 17 ปีที่มายึดอาชีพนักมวยบนเกาะช้างบอกว่า ลีลาท่าทางความสวยงามของมวยไทยเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ ถ้ารัฐบาลผลักดันก็เป็นผลดีไม่น้อยต่ออาชีพชกมวย
ท่าทางครับ แล้วก็เป็นอาวุธที่ป้องกันตัวได้ครับใช่ครับ ท่าสวยงามครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขาครับมวยไทย แล้วก็ สามารถป้องกันตัวได้ ครับ รู้สึกดีครับเขามีความชอบใน เอกลักษณ์ของมวยไทยครับครับ ก็เป็นที่ดีเลยครับใช่ครับอนาคตสูงครับ ใช่ครับ รายได้ดีครับ ชกมวยครับ
ยอดของชาวต่างชาติที่เข้าชมมวยไทยแต่ละครั้งสะท้อนได้ถึงความชื่นชอบของศิลปะการต่อสู้ แม้จะดูเป็นความรุนแรงแต่ลีลาแม่ไม้มวยไทยศิลปะที่แฝงอยู่ในการต่อสู้ชาติใดก็ไม่สามารถลอกเลียนได้ จึงทำให้มวยไทยยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนถึงทุกวันนี้ NBT ภาคกลางรายงาน